ชายหัวโล้นจะ โยก ต้องกลับต้องกลับกลับ ติด กับขาติดเอ้า กลับไปได้ จะเป็นยังไงจะ จะโยกกลับเดินถอยหลังเดินหน้าเกียร์เกียร์สับสนอีกว่าเว้ยจะไปไปแล้ว โยก ไปต้องต้องกลับ กลับ ติด กับขาติดเอ้า กลับหัวอีกจึงติดโยก ไปต้องต้องกลับ กลับ ติด กับขาติดเอ้า กลับหัวอีกจึงติด ชักอยู่นี่แหละ กลับไปได้ จะเป็นยังไงจะจะโยกกลับเดินถอยหลังเดินหน้าเกียร์เกียร์สับสนอีก ชายหัวโล้นจะ โยก ต้องกลับต้องกลับกลับ ติด กับขาติดเอ้า กลับไปได้ จะเป็นยังไงจะจะโยกกลับเดินถอยหลังเดินหน้าเกียร์เกียร์สับสนอีกว่าเว้ยจะไปไปแล้ว โยก ไปต้องต้องกลับ กลับ ติด กับขาติดเอ้า กลับหัวอีกจึงติดโยก ไปต้องต้องกลับ กลับ ติด กับขาติดเอ้า กลับหัวอีกจึงติด ชักอยู่นี่แหละ กลับไปได้ จะเป็นยังไงจะจะโยกกลับเดินถอยหลังเดินหน้าเกียร์เกียร์สับสนอีก ชายหัวโล้นจะ โยก ต้องกลับต้องกลับ กลับ ติด กับขาติดเอ้า กลับไปได้ จะเป็นยังไงจะจะโยกกลับเดินถอยหลังเดินหน้าเกียร์เกียร์สับสนอีกว่าเว้ยจะไปไปแล้ว โยก ไปต้องต้องกลับ กลับ